สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องประโยคต่างๆนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องประโยคชนิดต่างๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ กลุ่มคำหรือวลีกันก่อนนะคะ กลุ่มคำหรือวลีนะคะ คือการนำคำสองคำนะคะ มาเรียงต่อกันแต่ใจความไม่สมบูรณ์ ซึ่งคำนะคะจะต้องมีความหมายเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการรวมกลุ่มคำนะคะ ให้เป็นวลีกันก่อนนะคะ เริ่มจากคำว่า กล้วยไม้ รวมกับคำว่าป่า จะเป็นคำว่ากล้วยไม้ป่านะคะ คำว่าก้อนหินนะคะ รวมกับคำว่าใหญ่ รวมกับคำว่าน้อยนะคะ ก็จะได้คำว่า ก้อนหินใหญ่น้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกลุ่มคำหรือวลีนะคะ ครอบครัวกลุ่มนี้นำดอกไม้ป่ามาปลูกที่บ้านนะคะ กลุ่มคำและวลีนะคะ ก็จะอยู่ในรูปของประโยคนะคะ ประโยคที่ว่าฉันเห็นก้อนหินใหญ่น้อยหล่นลงมาจากหน้าผา เห็นคำว่าก้อนหินใหญ่น้อยไหมคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ ก็จะอยู่ในประโยคนะคะ เมื่อเราทบทวน กลุ่มคำและวลีกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนประโยคชนิดต่างๆนะคะ ความสำคัญของการใช้ประโยคนะคะ ในชีวิตประจำวันเราต้องสื่อสารกับผู้อื่นมากมาย ดังนั้นนะคะ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารจะต้องมีความสมบูรณ์นะคะ เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรทราบพื้นฐานของการใช้ประโยคอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ เริ่มจาก เรียนรู้เรื่องประโยคและการสร้างประโยคก่อนนะคะ ประโยคนะคะคือการนำคำชนิดต่างๆนะคะ มาเรียงกันให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ เราจะมาดูนะคะว่าประโยคนะคะประกอบด้วย ประธาน กริยา กรรม และส่วนขยายนะคะ มาดูการสร้างประโยคนะคะตรงนี้นะคะครูก็จะ นำตารางนะคะ เป็นช่องเป็นช่องอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะ อย่างช่องแรกนะคะจะเป็นประโยค ประธาน ส่วนขยายประธาน ส่วน กริยานะคะ ส่วนขยายกริยากรรม แล้วก็ส่วนขยายกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะว่า ตัวอย่างนะคะ ของประโยคนะคะ ประโยคที่ว่าสุนัขเห่านะคะ สุนัขก็จะอยู่ใน ช่องประธานใช่ไหมคะ แล้วก็เห่าก็จะอยู่ใน ช่องกริยานะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ โคสาวกำลังกินหญ้า โคจะอยู่ในช่องประธาน สาวจะเป็นส่วนขยายประธานใช่ไหมคะ กิน อยู่ในช่องกริยา กำลังก็จะอยู่ในช่องขยายกริยานะคะ หญ้าจะเป็นกรรม ส่วนขยายกรรมไม่มีนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กสาวกำลังกินขนมหวาน เด็กจะเป็นประธาน สาวจะเป็นส่วนขยายประธานใช่ไหมคะ กิน ก็จะเป็นกริยา กำลังจะเป็นส่วนขยายกริยานะคะ ขนมจะเป็นกรรมแล้วก็หวานจะเป็นส่วนขยายกรรมนะคะ ต่อไปนะคะ ในการแต่งประโยคนะคะ เพื่อจะให้ได้ประโยคที่สมบูรณ์นั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะส่วนของ ใคร ทำอะไรนะคะ 3 ที่ไหน เมื่อไร แล้วก็อย่างไรนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบพวกนี้อยู่ในประโยคนะคะ ถึงจะทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์นะคะมาดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวอย่างนะคะ เรามาดู ประเภทของประโยคนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ประเภทนะคะ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธนะคะ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคคำสั่ง 5. ประโยคแสดงความต้องการ แล้วก็ 6 นะคะ ประโยคขอร้องนะคะ ประโยคจะมีทั้งหมด 6 ประเภทนะคะมาดูประโยคแรกกันนะคะ ประโยคบอกเล่าคือยังไงนะคะ ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่บอกเหตุการณ์เรื่องราว ความคิดเห็นโดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่ว่าสุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ แล้วครูก็จะทำตารางเหมือนเดิมนะคะ อธิบาย ว่าช่องนี้ คืออะไรอะไรนะคะ มาดูช่องแรกนะคะ ใคร สุนัขก็จะอยู่ในช่องใครนะคะ กำลังวิ่งเล่นก็จะคือเป็นการทำอะไรนะคะ กับเจ้าของก็จะอยู่ในช่องอย่างไรนะคะ เขาทำอย่างไรกับเจ้าของนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนชั้นป.3 กำลังเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนป.3 จะอยู่ในช่องใครใช่ไหมคะ กำลังเรียนก็คือทำอะไรนะคะ วิชาภาษาไทยก็อยู่ในช่องอย่างไรนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันไปเที่ยวชายทะเล ฉันก็คือใครใช่ไหมคะ ไปไหนก็คือเขาทำอะไร ที่ไหนล่ะ ที่ชายทะเลใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ มาทราบความหมายของประโยคปฏิเสธกันนะคะ ก็คือประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำที่แสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยค ซึ่งจะมีคำว่านะคะ ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ของประโยคปฏิเสธ ฉันไม่ใช่นักเต้น เห็นไหมคะคำว่าไม่ใช่ ตัวหนังสือสีแดงเนี่ยค่ะจะอยู่ในประโยค จะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไปคำว่าประโยคที่ว่าฉันไม่ชอบกินผัก จะมีคำว่าไม่ชอบนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ อยู่ในประโยคก็จะเป็น ประโยคปฏิเสธ ฉันไม่ได้ทำจานตกไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการปฏิเสธนะคะ อยู่ในประโยค ต่อไปค่ะ ประโยคคำถาม มาดูความหมายของประโยค คำถามกันนะคะ ประโยคคำถามก็คือประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึกจะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรือว่าหลังประโยค ซึ่งจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด อยู่ในประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างกัน เธอทำงานที่ไหนเห็นไหมคะคำว่าที่ไหนจะอยู่ในประโยคก็คือจะเป็นประโยคคำถาม เมื่อไหร่คุณพ่อจะมารับสักทีคำว่าเมื่อไหร่นะคะจะอยู่ด้านหน้านะคะประโยค เป็นประโยคคำถาม ตัวอย่างต่อไปนะคะ อะไรอยู่ในลิ้นชักคำว่าอะไรนะคะจะอยู่ข้างหน้านะคะ ต่อไปนะคะประโยคคำสั่ง ความหมายของประโยคคำสั่งนะคะก็คือประโยคที่ให้ทำสิ่งใดหรือไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีคำว่าจง อย่า ห้ามนะคะอยู่ในประโยคนะคะมาดูตัวอย่างกัน จงตั้งใจเรียนเห็นไหมคะคำว่าจง ตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยค่ะจะอยู่ในประโยคจะเป็นประโยคค่ะ ต่อไปนะคะ อย่าแซงคิวนะคะคำว่าอย่าอยู่ในประโยคนะคะ ห้ามส่งเสียงดังนะคะ มีคำว่าห้ามอยู่ในประโยค มาดูประโยคต่อไปนะคะคือประโยคแสดงความต้องการนะคะ คือประโยคที่มีใจความนะคะแสดงความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งจะมีคำว่า อยากต้องการ ปรารถนา ประสงค์นะคะอยู่ในประโยคนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างประโยคแสดงความต้องการนะคะ ฉันอยากไปเที่ยวทะเลคำว่าอยากนะคะจะอยู่ในประโยคแสดงความต้องการนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันต้องการเป็นหมอคำว่าต้องการนะคะอยู่ในประโยค ต่อไปจะเป็นประโยคขอร้องนะคะประโยคขอร้องก็คือประโยคขอความร่วมมือ โทษทีค่ะประโยคขอความช่วยเหลือ มักใช้แสดงการขอร้องไว้ หน้าประโยคเพื่อความสุภาพอ่อนน้อมซึ่งจะมีคำว่า โปรด ช่วย วาน กรุณาขอนะคะอยู่ในประโยคขอร้องนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ ของประโยคขอร้องกัน โปรดทำตามกฎของห้องโปรดนะคะว่าโปรดจะอยู่ในประโยคนะคะ กรุณาอย่าเสียงดังคำว่ากรุณานะคะจะอยู่ในประโยค วานหยิบหนังสือให้ผมหน่อยครับคำว่าวานนะคะ จะอยู่ในประโยค ตัวอย่างต่อไปนะคะ ขอผมทานด้วยคนครับ คำว่าขอนะคะอยู่ในประโยค จบไปแล้วนะคะกับ6ชนิดนะคะประโยค6ชนิดนะคะ หน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าการเข้าถึงนะคะ แอปพลิเคชัน LINE นะคะที่นักเรียนนะคะทุกคนจะต้องเข้าไปทำนะคะเพราะเป็นการทดสอบนะคะ แบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะซึ่งวิธีการเข้าไปนะคะก็จะตามนี้นะคะ นักเรียนเปิด LINE นะคะเปิด LINE หน้า LINE นะคะก็ ขั้นตอนที่2ก็คือกด ตาม รูปตรงลูกศรเนี่ยค่ะที่มีคำว่าบริการเสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะเพื่อให้ที่เราสแกน QR code นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะนักเรียนก็จะเห็นหน้านะคะเป็น หน้าของ ข้อมูลนะคะที่จะต้องให้นักเรียนลงข้อมูลชื่อชั้นนะคะนักเรียนก็ลงชื่อนามสกุลนักเรียนไปนะคะตามตัวอย่างก็จะมีให้ข้างในนะคะ แล้วก็พอลงเสร็จใช่ไหมคะก็จะเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด10ข้อนะคะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ส่ง กดส่งเลยนะคะเดี๋ยวครูจะทำการ ตรวจสอบให้เองนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องทำนะคะแล้วก็ตั้งใจทำด้วยนะคะเพราะว่า แบบทดสอบท้ายบทเรียนนี้นะคะจะเป็น คะแนนเก็บให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียน ประโยคชนิดต่างๆจบลงแล้วใช่ไหมคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะว่างๆนะคะช่วยทบทวนนะคะแต่งประโยคเล่นๆกันนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ